อย่ามาอ้อร้อแถวนี้ โอเคเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ป้าออพาเพลินๆพาเพื่อนๆมาเพลินๆกับภาษาใต้นะคะ ค่ะ ภาษาใต้ที่ป้าออจะนำมาแชร์แบ่งปันในวันนี้ เป็นคำที่ทุกคนได้ยินกันทั่วๆไป ติดปากเลยล่ะค่ะ แต่คนใต้จะเข้าใจในคำนี้ดี แต่คนภาคอื่นก็นำไปใช้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้งเหมือนกับคนใต้นะคะ คำคำนั้นคือคำว่า ออรอ หรืออ้อร้อบางคนบอกแหมอ้อร้อจังเธอวันนี้อ่าอ้อร้อเพราะฉะนั้นวันนี้ป้าออก็จะ บอกถึงความหมายลึกๆของคำว่าออรออ่าถ้าภาษาพูด ของภาษาอ่าของภาษาใต้ก็ว่าหายออรอภาษากลางก็อ้อร้อแหมวันนี้เธออ้อร้อจังอ่าเห็นไหมคะ การพูดคำว่าอ้อร้อเนี่ยพูดได้หลายอารมณ์ พูดใช้ได้หลายอารมณ์เพราะฉะนั้นความหมายมันจะแตกต่างกับอารมณ์ของผู้พูด และผู้ฟังเขาก็สามารถรับสื่อได้ว่าคำนี้ ที่เพื่อนพูดกับเราคำว่าอ้อร้อเนี่ยหรือว่าออรอเนี่ย เป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ <laughs> ค่ะดังนั้น ป้าออจะยกตัวอย่างเช่นผู้ใหญ่เห็นเด็กสาวนะคะเด็กสาวเนี่ยค่ะกำลังเริ่มเป็นสาว เริ่มทาปากเริ่มเขียนคิ้วเริ่มแต่งตัวผู้ใหญ่ก็บอกว่าเริ่มออรอแล้วดูสิลูกสาวเธอเริ่มออรอแล้วอ่านั่นก็หมายถึงว่าลูกสาวของเธอเนี่ยเริ่มออรอแล้วความหมายก็คือเริ่มเป็นสาวแล้วอ่าเริ่มเป็นสาวแล้วเริ่มอ้อร้อแล้วอ่าเริ่มจะเป็นสาวแล้วอ่าเริ่มเป็นสาวแล้วอ่าก็ใช้แทนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือ บางคน พอเป็นสาวก็เริ่มที่จะมองชายหนุ่มนะคะเริ่มที่จะมองชายหนุ่ม ในเชิงของการอ่อยๆอ่าในเชิงลบนะคะ คนใต้ก็ว่า ออโรหายมึงอย่าไปออโรกับมันตะอ่าอย่าไปออโรกันตะอ่าแบบประมาณนี้ก็คือ อ่าความหมายก็คือในเชิงลบ หรือว่าเพื่อนๆสาวๆกลุ่มรุ่นเดียวกัน ไปเที่ยวด้วยกัน ก็คนที่บ้านเอ้าแล้วลูกสาวไปไหนล่ะลูกสาวไปไหนล่ะอ๋อไปออโรกับเพื่อนๆอ่านะคะก็หมายถึงว่าลูกสาวเนี่ย ไปเล่นหรือไปสนุกสนานกับเพื่อนๆ ก็สามารถที่ใช้คำว่าอ้อร้อได้เหมือนกัน นู่นน่ะ เห็นเพื่อนเข้ามารับไปอ้อร้อกันเลยเท่าเช้าไปอ้อร้อกับเพื่อนๆดูอ่า นั่นคือหมายถึงว่าไปอ้อร้อกับเพื่อนๆ ไปสนุกสนานกันประมาณนี้ก็ใช้ได้นะคะ ทีนี้ถ้าในอารมณ์ดีๆ เป็นการชม ในวันนี้เธอออรอจังนะ แต่งตัวสิออรอเลย คือแต่งตัวสวย อ่า ก็ชมว่าออรอได้ ออรอคะในวันนี้ ปกติเขาจะไม่เป็นคนเคยแต่งตัว แต่วันนี้ครึ้มดีครึ้มอกขึ้นมา ก็แต่งตัวสวย แปลกหูแปลกตาไปจากทุกวัน เพื่อนโอวันนี้ไปไหนคะออรอจัง แต่งตัวออรอจัง อ่า ก็ได้นะคะ หรือในกรณีที่อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสีย เป็นการโกรธ เป็นคำ คือถ้าพูดแบบว่าเป็นคำตำหนิ หรือเป็นคำด่าก็ได้ อย่ามาอ้อร้อกับฉัน อ่า อย่ามา นั่นก็คืออารมณ์โกรธจะมาแล้ว อย่ามาอ้อร้อกับฉัน ก็คืออย่ามาทำ ทำเกิน ทำอะไรลักษณะนั้นน่ะ ก็เป็นคำตำหนิก็ได้ เป็นคำแบบไม่ดีอะค่ะ เป็นคำไม่ดีก็ได้นะคะ แต่พื้นฐานลึกๆคำว่าอ้อร้อโดย โดย โดยปกตินะคะ พื้นฐานลึกๆคำว่าอ้อร้อเนี่ยเป็นคำเชิงลบเสียมากกว่าจะเชิงบวก แต่บางคนและก็ส่วนใหญ่แหละค่ะ จะใช้คำว่าอ้อร้อเนี่ยติดปากก็ได้ อย่างเช่นป้าออเนี่ย นานๆเจอกับเพื่อน เพื่อนก็จะทักคำว่าอ้อรอ ไปไหนเสียนานเพิ่งมา อ้อรอคือจะใช้คำนี้นำหน้าก่อนเลยว่าอ้อรอ อ้อรอเนี่ยอ้อรอไปไหนเสียนาน ไม่เจอกันนานเนี่ย ทำไมเพิ่งมาล่ะ มัวแต่อ้อร้ออยู่สิ เออ นั่นคำนี้คำว่าอ้อร้อนะคะ ค่ะ ดังนั้นคนใต้จะรู้ลึกรู้ซึ้งคำว่าอ้อร้อ แต่คนภาคกลางหรือคนภาคไหนๆที่ไม่ใช่ภาคใต้ พอพูดคำว่าอ้อร้อเนี่ยก็จะชอบเอามาคำเล่น ซึ่งเขาคิดว่าคำว่าอ้อร้อเนี่ยก็คือน่ารักก็ใช่อยู่นะคะ คำว่าอ้อร้อแปลว่าน่ารักก็ได้ อยู่ในกรณีที่คนพูดอารมณ์แบบไหน อยู่ที่อารมณ์ของผู้พูด ถ้าอารมณ์ของผู้พูดพูดออกไป คำว่าอ้อร้อก็เป็นการชมว่าน่ารัก อุ๊ย เด็กน้อยวันนี้แต่งตัวกระจุกกระจิกน่ารักจังเลย อ้อร้อจังเลย อ่า นะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าคำว่าอ้อร้อเป็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบ เป็นคำชมก็ได้ เป็นคำติก็ได้ เป็นคำทักทายก็ได้ หรือเป็นคำด่าก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าออพาเพลินๆ ก็มาเพลินกับภาษาใต้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ออรอจังวันนี้ป้าออค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>